ครับสวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 29 นะครับ วันสุดท้ายของเดือน 29 30 31วันจันทร์ที่ 1คราวนี้มาดู หุ้นไม่เต็มบาทนะครับก่อนไปดู SET นะฮะ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ มี3 time frame นะ day 120 แล้วก็ week สังเกตไหมครับตรงเนี้ย week เนี่ย ที่มันผมบอกว่า เซตแต่ก่อนนะมัน ที่ขึ้นมาเนี้ยตรงเนี้ยมันเริ่มรู้แล้วแหละว่ามาหน้าอันนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าตรงนี้จุดสูงสุดไหมจริงๆมันก็ใช่แหละ ตรงนี้มันเกิด divergence เล็กๆนะครับ เกิดสัญญาณขัดแย้งเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ดู ไม่ดีก็เฉยๆยังไม่ถึงว่าแย่มากนะแต่จุด keyword มันอยู่ตรงนี้นะ15นี่คือจุด low เนี้ยตรงเนี้ยครั้งที่แล้วเนี่ยครับ key ตรงนี้เลยนะ ต้องเอาให้อยู่นะครับดูนะมันเหมือนจะกลับตัวลงนะยังไงผมคิดว่ามันต้องลงมาสัมผัสอันนี้แน่เนี่ยแต่คุณดูร้อย week อะยังดูดีอยู่ยังก็ยังเป็นขาขึ้นเล็กๆจริงๆมันก็ไม่ใช่ขามันเรียกว่าพักฐานดีกว่ามันขึ้นมาเยอะนะแต่ถ้าเราดูจากตรงเนี้ย คุณดูจากตรงเนี้ยมันจะ 1,300 นะถ้าดูจากเวลาเราดูขึ้นไม่ขึ้นอะดูแค่หน้าเดียวเนี่ยดูจากซ้ายไปขวานะครับ คุณจะย่อถ้าคุณย่ออย่างเงี้ยใช่มันเป็น sideway นะแต่อันนี้มันเป็น default ที่มันตั้งมานะครับที่มันมากับเครื่องของผมอ่ะก็คือเวลาเป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่ละกันถ้าพอดูจากตรงเนี้ยนะมันก็จะเป็นขาขึ้นแล้วกัน ตอนนี้120นะครับดูสั้นๆนะ เนี่ยเหมือนจะเด้งนะครับแต่ปัญหาคือเด้งแล้วไปไหน ผมว่านะเด้งให้เต็มที่เลยไม่น่าจะเกินตรงเนี้ย10กว่าจุดเนี่ยประมาณเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดเนี่ย33เนี่ย6 1633แล้วถ้าผ่านไม่ได้เนี่ย RSI มากกว่า50นะ120นาทีก็จะดีนะแต่ผมคิดว่าไม่น่ารอดนะ คิดว่าขึ้นไปชนก็ต้องลงคราวนี้ อีกอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยผมว่ามันจะเป็นช่วงวัดใจแล้วแหละ ว่า SET จะอยู่หรือจะไปนะผมว่า ถ้ามันลงมาตรงนี้ รับต้องอยู่ต้องอยู่นะครับไม่อยู่นี่ panic แน่ๆนะลงไปนี่เลยนะ เป็น100จุดเลยนะน่าจะ100จุดเลยนะครับแต่เราไม่ต้องกังวลนะครับเรา จริงๆเราเล่นนะพวกนี้ก็อย่าไปคาดเดามันสังเกตป่ะผมจะไม่ค่อยวิเคราะห์ SET นะจะวิเคราะห์ทีเพราะผมไม่ได้เล่น SET นะแต่มีคนถามมาว่าดูยังไง เป็นรูปร่างไงผมบอกว่า SET มันดูไม่ดีตั้งนานแล้ว เพราะว่า มันตื้อๆยังไงไม่รู้นะหรือเขารออะไรบางอย่างเนี่ยครับ ก็อย่าไปคาดหวังกับมันมากว่า SET จะขึ้นจะลงเราเพราะว่าเรา ไม่ได้เล่น SET อ่ะนอกจากคุณจะเล่น SET 50 TFEX เนี่ยใช่แต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ ก็ไม่เป็นไรคุณก็เล่นรายตัวไปถ้า SET จริง SET ลงเนี่ยคนเล่นหุ้นปั่นผมว่าน่าจะดีใจด้วยซ้ำไปนะเพราะฝรั่งขาย ตัวใหญ่ๆปตท.แบงก์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้แบงก์มานะก็แปลกนะแต่ว่ารูปมันไม่เยอะขนาดนี้วันนี้รูปมันน้อยมากเราถือว่าไม่นับนะฮะ ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญไม่ใช่ไม่นับไม่มีนัยสำคัญอะไร ถ้ามันลงมาเนี่ยมันลงมาจริงๆนะเอาให้อยู่ ไม่อยู่นี่ก็เตรียมตัวหนีเลยนะครับ จะต้องมีข่าวร้ายตามมาอีกมากมายมหาศาล อันนี้แต่เราอย่าไปคาดว่าอย่าไปกังวลแล้วกันเราแค่ดูเรามีตัวไหนเราก็เล่นไปนะมีอย่าง OR เนี่ย OR มันก็เหมือนมันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง OR ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้จุดตรงนี้เลยเนี่ย สมมติคือ SET เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะ วันนี้ก็ลงมา 27.50 แล้วนะ แต่วันนี้volume ไม่ได้เยอะนะฮะก็ธรรมดา300กว่าล้าน เนี่ยถ้ามันหลุดลงมามันก็จะ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้นะแต่เราบอกไม่ได้นะฮะนอกจากเจ้าเขาจะทำให้ลงอ่ะแหละ โอเคก็ระวังไว้นะครับ SET ตอนนี้เริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะ ผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นจุดวัดแล้วว่าจะเอายังไงนะแต่แนวเนี่ยตรงเนี้ยเป็น1591เป็นแนวรับใหญ่ใหญ่มาก ถ้าหลุดไปก็พอสังเกตไหมมี2ครั้งนะครับประมาณ 2-3 ครั้งที่ลงมาแล้วรับอยู่มาดูกันเนี่ย BROOK นี่ก็เส้นเดิมนะครับตี trend line ก็ยังไปได้นะแปลกดีนะ เนี่ย <laughs> มันก็ยังไม่หลุดนะเมื่อวานมีติ่งมาแต่มันขึ้นไปปิดโอเคนะ เนี่ยมันก็ยัง ถ้าหลุดมาคุณก็ขายแค่นั้นเองนะครับแต่ volume มีคนถามมาอย่างผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน อธิบาย BROOK ก่อน เนี่ยครับถ้ายังไม่หลุดเราก็ถามเขามีคนถามว่าถ้าเวลาตี trend line เนี่ยหลุดมาแล้วทำไงขายเลยใช่ไหม ผมก็บอกมาแล้วแต่อย่างถ้าผมเป็นอย่างเงี้ยผมขายเลยนะผมไม่สนใจนะฮะ อย่างแต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นขาขึ้นชัดเจนอย่าง BROOK เนี่ยไม่ใช่ชัดเจนนะผมโยนทิ้งเลยนะครับ แต่มันจะมีอย่างอธิบายตัวหนึ่งแล้วกัน เนี่ยก็แนวต้านก็อยู่ใน84นะครับอย่าให้หลุดอันนี้มาดูอย่างเงี้ยB แล้วกันB นะครับ B มีคนอย่างเมื่อวานผมพูดว่าถ้าหลุดตรงเนี้ยผมขายใช่ไหม ในความหมายผมคือผมโยนทิ้งก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแนวต้านของอันเก่าใช่ไหมจริงๆอะมันจะมีตรงเนี้ย มันจะมีตรงนี้อีกติ่งหนึ่งนะครับ81แต่ผมคิดว่า85 86 85เนี่ยผมว่า85ประมาณ85 86นะ ผมโยนก่อนแล้วทำไม แล้วคุณไปรับต่ำๆเพราะทำไมถึงต้องรับเพราะว่า <coughs> โทษดี เพราะว่า time frame week มันเป็นขาขึ้นนึกออกไหมฮะชัดเจนนะครับอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องลงมารับเนี่ยถ้ารับคุณมารับตรงนี้ได้นะ77 64ยังไงต้องซื้อคืนนะครับ ถ้าคุณคิดจะเล่นพวกนี้ ไม่ว่าคุณตัวไหนนะถ้าทำรูปร่างอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือน True เงี้ย ดีแท็ตอนนี้ดูไม่ดีเลยนะ True เนี่ยรูปร่างสวยสวยนะครับ ลงมาคุณขายสูงหรือคุณจะ cut loss อะไรก็แต่คุณต้องมารับที่ต่ำๆว่ามันยังเป็นขาขึ้นอยู่นึกออกไหมฮะ ที่อย่างเงี้ยหลุดมาตรงนี้ปุ๊บแล้วถามว่าตรงไหนถ้าหลุดตรงนี้นะครับ volume ไม่มีคุณอาจจะไม่ต้องขายก็ได้ ถ้ากราฟราย week เป็นอย่างนี้นะเป็นขาขึ้นนะคุณคิดว่าเขาอาจจะเป็น false เพราะว่ามันหลอกแต่ถ้าเวลา หลุดแนวรับเนี่ยผมว่ามีคนกระหน่ำแน่ๆไม่ต้องห่วงนะ ไม่รู้มันมาจากไหนกันนึกออกไหมครับแต่ถ้าลงด้วย volume เนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันยังจะไปต่อคุณก็ต้องขาย อย่างน้อย 50% นึกออกไหมแล้วคุณไป short against port แล้วคุณไปรับที่ต่ำๆอย่างเงี้ยเป็นการบริหารพอร์ต ก็ แต่ถ้ากราฟไม่ดีเหมือน STA สมมติว่า STA เป็นอย่างนี้นะครับรูปร่างอย่างนี้นะแต่ตรงนี้เป็นขาลงนะนึกออกไหมครับ week อ่ะ ผมโยนทิ้งเลยนะครับผม cut loss แล้วไปเลยเพราะว่ารายสัปดาห์มันเป็นขาลงมาด้วย เวลามันหลุดแนว รับแนว low ของรายวันเนี่ยผมว่าไม่เหลือนึกออกไหมครับมันถูกกรณีกันแต่ถ้าทางขวาเนี่ยเป็น week แล้วมันเป็น sideway อย่างเงี้ยก็ต้องขายนะโยนทิ้งไปเลยนะครับหมดเลยเวลาหลุด volume มาไม่มาไม่สนใจแต่กรณี B เนี่ยเห็นไหม เนี่ย B ขาขึ้นเป็นชัดเจนอย่างเงี้ย แต่เรายังไงก็ต้องขายก่อนนะครับขายก่อนถามทีหลังอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาเล่นกันเล่นหุ้นน่ะ ขายก่อนแล้วค่อยไปหาเหตุผลทีหลัง คือเราก็ทำตามระบบขนาดนี้ไม่มีอะไรนะ ถึงแม้ว่ากราฟรายสัปดาห์มันจะดูดีนะโอเคมาดูตัวหนึ่งนะ BWG อย่างเงี้ยผมอธิบายให้ฟังนะ อย่างเงี้ยนะครับรายสัปดาห์สวยไหมไม่ได้เรื่องเลยนะผมว่า ตราบใดที่มันยังไม่ทะลุตรงนี้ไป93ตังค์รายสัปดาห์ผมว่าโอเคไม่ได้แย่แต่ไม่เหมือน B เหมือน AJA นึกออกไหมฮะสวยงาม อันนี้ดูยังไงก็เป็น เรียกขาขึ้นเหรอผมว่าไม่ใช่นะ นึกออกไหมครับถ้าหลุดอย่างเงี้ยหลุดเส้น trend line มาเนี่ยคุณโยนทิ้งทุกราคานะไม่ต้องไปแคร์นะครับ ขายหมูนี่ก็ติดดอยนะไม่ต้องห่วงทำให้เป็นนิสัย สมมติหลุดวันนี้ทำวันนี้ทำดีนะ แล้วมันก็มาสัมผัสตรงนี้เห็นไหมแล้ววันนี้เมื่อวานลบนิดนึงตรงนี้ขึ้นไปถามว่าเอายังไง แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ90อีกพอสมควรเลย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันลงมายาวๆอ่ะโอ้แต่มันก็ห่างเยอะนะถ้ามันลงมันก็ต้องประมาณ72อีก10ตังค์โอ้เนี่ยถือว่าเยอะเลย เนี่ยถ้าหลุดมาแท่งยาวๆเนี่ยก็ต้องโยนทิ้งไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากนึกออกไหมฮะ เพราะว่ากราฟรายสัปดาห์มันค้ำที่มันเป็นแถว time frame ใหญ่อะมันค้ำอยู่มันไม่ได้สวยมากมาย อย่างนี้นะครับต้องเป็นแนวคิดอย่างนี้แล้วกันว่า ถามว่าจะ cut หมดไหมหรือจะ cut 50อะไรอย่างนี้มันตั้งแต่กรณีนะแต่ที่ผมพูดอย่างเงี้ย อธิบายอย่างเงี้ยก็เป็นพูดแบบแนวรับแนวต้านธรรมดา แต่คนต้องไปบริหารเอาเองนะแต่ผมให้ guideline แล้วกันถ้า week ดูดีเป็นขาขึ้นชัดเจนคุณอาจจะไม่ต้องขายเลยก็ได้ถ้า volume หลุดแนวรับ stop loss ของ day คุณอาจจะขายครึ่งหนึ่งหรือไม่ขายเลยก็ได้หรือจะขายหมดแล้วคุณไปรับต่ำๆถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเทคนิคดีพอไงคุณก็ไปรับได้เหมือนทูเงี้ยขาขึ้นชัดเจนเวลาล่ะลงมาหลุดเดี๋ยวรับก็ขายก็ไปรับต่ำๆนั่นก็เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาใหม่นึกออกไหมฮะ มาดู NMG แล้วกัน Nation อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตี trend line คุณดูไหมเนชั่นเป็นขาลงนะครับชัดเจนนะเพิ่งจะโผล่หัวพ้นน้ำนิดเดียว อย่างเงี้ยถ้าคุณตี trend line นะตีอย่างนี้นะครับง่ายๆนะ วันใดวันหนึ่งหลุด trend line อย่างเงี้ย คุณก็โยนทิ้งโดยไม่ต้องถามนะครับไม่ต้องถามว่า ต้องกี่เปอร์เซ็นต์เพราะกราฟรายสัปดาห์มันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นขาลงเวลาลงแล้วมันลงจริงนึกออกไหมฮะมันจะไม่มีทางขึ้นไปได้เลย ในเมื่อ time frame ใหญ่ค้ำอยู่เนี่ยรายสัปดาห์แย่แล้วคุณไปดูมันนะ เนี่ย มันเนี่ยโอเคนะ มันเนี่ยก็ถือว่าก็ยังเป็นขาลงอยู่ดีอ่ะคือยังไงก็ต้องขายนะหลุดตรงนี้แต่แนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ40ถาม overbought ไหมเนี่ยผมเห็นนะเกิด divergence นะฮะ 2-3 ครั้งแล้วนะระวังไว้นะครับ มาดู AQUA มีคนถามว่าควรจะ cut loss ไหม ผมว่าที่บอกว่าเพิ่มทุนมันน่าจะเป็นอังคารใช่ไหมเงินจ่ายเงินเนี่ยผมว่าวันนี้มันขึ้นมาตังหนึ่งนะไม่ต้องไป cut แล้วแหละ เพราะว่า ผมว่าราคาเนี่ยทุกคนที่ได้มาส่วนใหญ่ขาดทุนทั้งนั้นน่ะ ผมเองก็ขาดทุน <laughs> ต้นทุนผมอยู่แถวๆนี้นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแถวๆเนี่ย แล้วขึ้นไปเนี่ยที่ผมบอกรู้งี้มีอะไรไม่สู้รู้งี้ผม67ผมก็ขายได้ผมก็ไม่ขายไงผมคิดว่ามันจะไปตรงนี้นึกออกไหมครับ ก็คุณไม่รู้จะคัดไปทำไมแล้วตอนนี้เราก็หวังเหมือนกับ มันสถานการณ์เหมือนขอทานอะนึกออกไหมครับ รอเขามาเล่นแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเขาไม่เล่น ก็ ถ้าปัญหาคืออย่างนี้ถ้าเขาไม่เล่นแล้วเขาไม่เพิ่มทุนด้วยตัวเขาเองโอ้โหอย่างแย่นะ บริษัทนี้ตายแน่ๆนะอะไรนี้เราไม่รู้เลยนะเขาคิดยังไงนะเขาจะปล่อยให้ตายซากหรือยังไงหรือเขาจะแอบแอบอย่างเงี้ย แอบอย่างนี้แล้วเขาแอบเพิ่มทุนจริงๆก็ไม่ต้องไปเพิ่มหรอก10 ต่ออะไรนะ10 ต่อ 3ป่ะ เพราะว่าเขาซื้อในตลาดก็ได้แล้วเขาแค่51 50 ตังค์51 ตังค์ไม่ได้อะไรเขาไม่ได้แถมหมดแล้วนี่ใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่าแถมไม่ได้แถมนะถ้าแถมยังมี อะไรดีๆหน่อย อันนี้อะไรก็ไม่ได้แถมเขาไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มทุนก็ได้ก็ซื้อราคาเนี่ยก็ซื้อได้อยู่แล้วเขาจะซื้อ อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปคัดหรอกครับผมสำหรับผมนะ คือผมบอกแล้วผมไม่คัดแล้วผมไม่เพิ่มโดยตามเอาอะง่ายๆผมลองที่เสี่ยงอันเนี้ยผมคิดว่าเขาจะซื้อลากไป แต่แรกพอมาแท่งเนี้ยผมก็คิดโอ้ดูดีเนาะ คิดว่าฝันหวานแล้วว่าจะไปตรงนี้มันไม่ไปนะก็ถือว่าซวยไปโอเคไม่เป็นไรนะ ถ้ามันดูกราฟเนี่ยมันเกิด2 โลอย่างเงี้ย จริงๆมันก็คงไม่ต่ำกว่า51หรอก50เงี้ยเพราะมันต้นทุน50ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวคุณดูรายสัปดาห์นะครับ สวยไหมอันนี้เฉยๆนะ ไม่ได้มีความสวยงามนะ ยึกยักไปยึกยักมาก็ถือว่าโอเคพ้นน้ำมานิดนึงถามว่าจะไปไหมอันนี้ไม่บอกไม่ได้นะ มาดู B ดูไปแล้วไหมสวยงามตามฮะสวยงามมืดอย่าง META เนี่ยก็เหมือนกันนะเหมือน AQUA เหมือนอะไรเงี้ย สวยไหมไม่ได้สวยเลยนะรายสัปดาห์เนี่ยเพิ่งจะมาเล่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าวันนี้เล่นอะไรเพราะว่า Facebook เปลี่ยนใช่ เป็น META ฮะ ไม่รู้นะเกี่ยวหรือเขามาเล่นเพราะมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าง่ายๆครับถ้าอธิบายอย่างเงี้ยนะเวลา cut loss นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะ มันจะมี2อันนะครับตรงนี้ ตี trend line อย่างเงี้ยตีไม่ได้มันอย่างเงี้ย51เนี้ย อันนี้ก่อนนะถ้าคุณหลุดนะคุณก็ต้องขายนะเพราะว่ากราฟรายสัปดาห์ไม่สวยแล้วคุณถามมันซื้อที่ไหนคุณไปซื้อตรงนี้รับคืน short against port ไปนึกออกมาถ้าคุณที่จะเล่นนะคิดว่าหุ้นนี้มันเป็นหุ้นที่ดีมากสำหรับคุณ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงหุ้นปั่นนะทุกตัวนะครับ แต่ถ้าหุ้นปั่นบางทีขายแล้วก็ต้องขายเลยเนี่ย เพราะว่ามันจะรวยจากหุ้นปั่นนะผมว่ามันค่อนข้างจะยากนะ สำหรับผมนะ เวลาเล่นก็เขาอยากเตือนให้หน่อยเล่นให้มัน เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างง่ายๆสมมติว่าผมซื้อหุ้น SET 100อย่างเงี้ย SET 50ผมชอบเล่น SET 50ใช่ไหมฮะผมซื้อ100 บาทอ่ะ สมมตินะผมจะซื้อ100 บาทผมจะซื้อ5ไม้ บางทีก็3บางทีก็5ก็คือถ้าเป็น500 บาทไม้หนึ่งก็100ใช่ไหมผมหุ้นปั่นอ่ะผมจะเล่นไม่เกิน 10% ของอันนั้นนะก็คือผมจะเล่นไม่เกิน10 บาท แล้วเวลาเล่นไม้เดียวนะไม้2ไม้เท่านั้นเอง2ครั้งอ่ะ แค่นั้นเองแล้วเราก็จะไม่เล่นอีกแล้วนึกออกไหมฮะเราจะไม่ซื้อแบบโอ้ แล้วอย่างกรณีผมซื้อหุ้น SET 50เงี้ยถ้าผมเล่น5ไม้สมมติ5ไม้อย่างปตทนะ ตัวใหญ่ๆเงี้ยผมไม้แรกผมซื้อถ้ามันขึ้นผมซื้อต่อนึกออกไหมครับแต่ถ้าไม้แรกซื้อแล้วลงผิดผมแสดงว่าผมพลาดผมจะไม่ซื้อถั่วนะ จนกว่าจะมั่นใจว่ามันใช่ นึกออกไหมครับ มันเป็นวิธีของใครของมันแล้วกันบางคนลงมาซื้อถั่วผมเป็นผมถ้าผมผิดแสดงว่าไม้แรกผมผิดผมหยุดเลยจะ cut loss ไม่ cut ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าสมมติซื้อครั้งแรกซื้อที่100นะปตท. ขึ้นไป110โอ้ดูสวยผมซื้อเพิ่มอีกทีหนึ่ง นึกออกไหมไม้ที่2แล้วขึ้นไปยังไงจะขายก่อนไหมแล้วรับแล้วมารับต่ำอะไรอย่างเงี้ยวิธีมันไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นพวกเงี้ยหุ้นปั่นเนี่ย บางทีไม้เดียวไม่เกิน2ไม้ไม้เดียวด้วยซ้ำไปครั้งเดียวอะ ผิดคือ cut loss โยนทิ้งเลิกอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับจะไม่มีการซื้อ5ครั้ง นอกจากอะไร บางตัวที่มัน มีตัวไหนอย่าง BROOK เนี่ยอันนี้คุย ผมเล่นเยอะ มันก็ฟุกได้นะแต่มัน ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงตาม บิตคอยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่กราฟมันไม่ได้สวยนะ BROOK อย่างที่บอกดูนะครับ เนี่ยสวยไหมตรงถ้าเราดูจากตรงเนี้ย เราเลื่อนไม่ไปครับเอาไม่ไรถือว่ามันเกิดแค่ตรงนี้นะไม่มีแท่งแดงแท่งนี้นะสมมติวันนี้เหตุการณ์ เกิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่าสวยเลยนะถ้ามันเกิดถึงเนี่ยเมษาเนี่ย แต่พอมาอย่างเงี้ย ถือว่าเริ่มไม่ ก็เริ่มยังโอเคอยู่ก็ยังสวยอยู่แต่มีตำหนิละนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ คือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วไงถ้าหลุดมาถามว่าผมโยนทิ้งไหม ผมก็โยนทิ้งหมดอะจริงๆตอนนี้มันก็เทรดไปวันอาทิตย์หนึ่งก็3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยซื้อต่ำ ขายสูงมันก็ฟุกได้นะผมจะบอกให้นะเวลาเล่น BROOK นะครับ คุณดูบิตคอยไว้เลยนะ แล้วคุณคิดไว้ในใจสมมติว่าวันนี้นะครับบิตคอยตอนนี้อยู่ 60,000 นะสมมติ แล้ววันจันทร์ตอนเช้ามันไป 65,000 คุณคิดไปเลยนะ ถ้า BROOK มันแล้ววันนี้ BROOK มัน ซึมซับบิตคอยไปแล้วใช่ไหมฮะ ว่า 60,000 แล้วมันขึ้นไป 5,000 อย่างเงี้ย วันจันทร์น่ะเขาชอบทำอย่างงี้เขาชอบทุบลงมาก่อน แล้วคุณก็ไปซื้อเลยคุณไม่ต้องสนใจอ่ะเพราะบิตคอยเป็นขึ้นเนี่ยตอนหลังมันทำนิสัยอย่างเงี้ยมานานละ 3-4 อาทิตย์แล้วนะฮะทำตามแบบอย่างนี้ทุกวันนะ เขาจะทุบก่อนมีอยู่วันหนึ่งเห็นไหมทุบลงมาลบ 2ช่องมั้งอยู่ดีตอนบ่ายก็ลากไป10ช่องอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะทั้งที่บิตคอยวันนั้นโอ้โห สูงมากไม่ใช่10ช่องวันนั้นลบลงมา2ช่องแล้วอีกวันหนึ่ง น่าจะเป็นแท่งนี้นะ เดี๋ยวผมดูผมจำไม่ได้แล้วนะต้องย่อ time frame ดูนะครับ ถ้าตรงนี้อยู่ตรงไหน ได้เป็นแท่งนี้มั้งเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยอะไรนะเขาลากน่าจะเป็นอันนี้ผิดมันน่าจะเป็นอันนี้ป่ะโบดเปิดกระโดกเนี่ย ก็คือแล้วก็ลบลงมาเห็นไหมฮะแล้วก็ล่วงลงมาเนี่ยแล้วก็มาลากตอนไปอีกวันหนึ่งหรือตอน อีกน่าจะอีกวันอย่างเงี้ยลากเผื่อเหมือนที่ผมบอกว่าเขารู้ว่าเหมือนเขารู้นะเป็นประวานว่าบิตคอยน์มันน่าจะทำ new high มันก็ทำจริงๆนะว่าทำพอทำนะ ทำ new high แทนที่เขาจะลากต่อเนี่ยเขาเปิดกระโดดตุ้มเข้าไป82แล้วก็เละเทะเลยลงมาเงี้ยนึกออกไหมครับ เหมือนกับเขาจะก้าวล่วงหน้าไป1 step สำหรับบิตคอยน์นะผมเดาอะนะเจ้าที่ทำราคา เขาจะก้าว advance นะ in advance ไป อันนี้เป็นการคาดเดานะจริงๆกราฟมันก็สำคัญนะที่จะดูเงี้ยแต่เพียงแต่ว่า บางทีมันก็ต้องดูด้วยดู BTC นะฮะไม่ต้องมาดูตัวอื่นเลยนะ เพราะเขาพูดเองเนี่ยผมเคยไปเจออ่านเจอตั้งนานแล้วเขาลง BTC น่าจะเกินครึ่งนะแล้วก็เป็น Ethereum แล้วก็เป็น fiat หรือเป็นอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ละ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาพูดเป็นในว่าเกินครึ่งแต่ผมไม่รู้นะว่ามันเท่าไหร่นะแล้วเขาที่กี่เหรียญและกี่เหรียญผมก็ไม่รู้ด้วยแต่มีคนมาเคยมาเขียนหลังไมค์ถามมาว่า ต้นทุนเขาอยู่ที่ 58,000 อันนี้ผมไม่รู้เขารู้ได้ไงนะ แต่ผมก็ถือว่าเขาถูกแล้วกันเพราะผมไม่ได้ไปอ่านเนื้อในแล้วผมก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าประมาณ 58,000 เฉลี่ยนะ BTC ครับตอนนี้เขาก็กำไรอยู่ โอเคไม่เป็นไรไปตัวอื่นแล้วกันเสียเวลานะ META ไปแล้ว RML อย่างเงี้ย RML เนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยแหมันลากขึ้นไปมัน อย่างเงี้ยจริงๆถือว่าโอเคนะ ถ้าลงมานะครับแต่โอ้ วันนี้ถือว่าแดงนะวีคนี้ ถือว่าแย่ขึ้นไปสูงสุดที่โอ้ บาท13 113มันลงมาเหลือ97โอ้ ถ้าเราดู รายวีคเนี่ยอาจจะดูไม่ดีนะแต่ถ้าดูรายวันผมว่าโอเคนะ เพราะว่าลงมาพักฐานเหมือนถ้าพักฐานว่าจะเรียกยังไงว่าจะไปต่อไหมถ้าคุณตีอย่างนี้นะ อย่าให้ดูตรงนี้แล้วกันง่ายๆนะครับรายสัปดาห์อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่แหละเพราะมันแดงนะรายสัปดาห์เนี่ยแล้วเกิดเป็นไส้ยาวเหมือน Hanging Man ได้ไหมมันก็น่าจะได้นะมันก็อาจจะไม่ใช่หรอกก็เป็นโดจิไส้ยาวก็ไม่ดีแล้วกันมันแดงเนี่ยแต่รายวันเนี่ยมันก็คือแดงมาสี่แท่ง แต่มันRSI มันยังลงมาอยู่ถ้ามันมายืนตรงนี้ได้ก็โอเคอยู่นะ หรือคุณจะคัดล้อตรงนี้ก็ได้92ตังอะไรเงี้ย มาดูเนี่ย PPPM เมื่อวานผมยังผมบอกว่าเนี่ย ขึ้นมาหาเนี่ยดูดีนะดูดิดูเขาทำ ลงมาเหลือ51เลยนะครับจากสูงสุด66 67นี่เขาโหดนะบอกว่าเนี่ยอย่าง PPPM เห็นไหมกราฟเนี่ยสวยไหมไม่ได้เรื่องเลยนะมันดีตรงที่ว่ามันเก็บตรงนี้เยอะๆแล้วมันกำลังจะ break high เนี่ยแต่มันพอมันเบรกไปแล้วมันเบรกไม่จริงอะฮะเบรกได้วันเดียวอะเหมือน เจลเหมือนอะไรอย่างเงี้ย B ก็ทำนะครับ ผมไม่ดู B นะเนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้ตรงนี้เบรกไปแล้วนะ เนี่ยนะครับเบรก เนี่ย ตรงเนี้ยแท่งเนี่ยเขาเบรกไว้นิดนึงนะฮะแล้วเขาก็ดูดิก็คือจุดสูงสุดของเขาไปเลยที่บาท16เบรกไปนิดนึงอ่ะ นั่นน่ะตอนนั้น high น่าอยู่114มั้งเนี่ยนะแล้วก็ลงมาดูดิครับบาท16ตอนนี้อยู่90ถือว่าโอเค ยังไม่ได้แย่แต่ก็ดูไม่ดีนะคือเขาจะทำตัวเหมือนกันหมดเลย ให้ดูอีกตัวอื่นแล้วกัน BWG มันไม่ใช่ขาขึ้นนะPPM อย่างเงี้ยเห็นไหมพอเบรกแล้วก็แย่ โอเควันนี้ก็ แค่นี้แล้วกันนะครับ21 นาที โม้มากไปหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนถามมาวิธีการใช้ Trading View เดี๋ยวผมจะอธิบายนะแต่ ผมรู้จะอธิบายยังไงดีนะ ว่า ใช้ ลองดูแล้วกันมีคนก็บอกให้ใส่ indicator เนี่ยมันก็มีลูกเล่นเยอะนะจริงๆเดี๋ยวผมอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันผมก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงถ้าเป็นแบบบอกมาว่าจะให้ทำ อธิบายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใส่ indicator ได้แต่ถ้าจะอธิบาย Trading View ผมก็ไม่รู้ความหมายคือ วิธีการใช้หรอ ไม่รู้เนี่ย คนอื่นน่าจะมีคนทำนะลองไปดูแต่ผมอธิบายวิธี ใส่ indicator แล้วกันแล้วก็ สอนว่า เอาตัวไหนอะไรไปใช้อ่ะจริงๆมีลูกเล่นเยอะนะฮะลองไปลองดูแล้วกันอยากให้ผมดูอย่างเงี้ย ผมให้ดู นี่ครับรายการที่ชอบเนี่ย เห็นไหมนี่ของลุงฉลกนะพิริยะเป็นน่าจะเป็นชื่อลูกชายแกนะ เนี่ยก็จะมีคน 3,000 อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ ฟันโฟก็เหมือนกับ ชื่ออะไรนะ ของ คนจีนโฮมิลี่ป่ะใช่ป่ะนั่นเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ครับฟันโฟก็เหมือนโฮมิลี่ เนี่ยผมเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยครับอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับที่เขา อะไรโฮมิลี่แบบทำนองนั้นน่ะเป็นรูปร่าง อาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวนะแต่มันก็ใช้ แทนกันได้นะสองตัวเนี้ยที่อันนี้ก็คือ DE ของเขามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับก็เหมือนกับฟันโฟจริงๆแล้วผมจะบอกความลับอะไรให้มันไม่ใช่ อะไรที่มันเป็นเดจาวูหรือ Holy Grail หอกจอกศักดิ์สิทธิ์หรอก มันทำมาจาก indicator บางตัวแล้วมันก็เอามาใส่ให้เราดูง่ายขึ้นแล้วดูแล้วโอ้ my god คุณลองไปใช้ MACD หรือใช้อะไรดูครับมันไม่ต่างกันเลย พวกเนี้ย แต่มันก็ไม่ลุกเล่นนะก็มันก็ดูสะดวกดีไม่เป็นไรนะครับก็วิธีการคิดอะไรอย่างเงี้ย ผมใส่อย่างนั้นแล้วกันโอเคแค่นี้แล้วกัน โชคดีในการลงทุนนะครับ